เส้นทางในการสร้างบารมี หลวงพ่อทัตตชีโว มีนามเดิมว่าเผด็จผ่องสวัสดิ์ ท่านถือกำเนิดในครอบครัวชาวไร่ในจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2483 แต่ทางบ้านไปแจ้งเกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2484 โยมบิดาชื่อนายสุนผ่องสวัสดิ์ โยมมารดาชื่อนางหวยผ่องสวัสดิ์ อาศัยที่โยมบิดาของท่านเป็นคนขยันขันแข็ง และมีวิสัยทัศน์กว้างไกลกว่าชาวไร่ธรรมดาทั่วไป จึงได้พยายามเคี่ยวเข็นอบรมลูกๆทุกคน จนได้ดีทั้งด้านการศึกษาและความประพฤติ อีกทั้งอุปนิสัยของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็เป็นคนใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา และใส่ใจในการฝึกสมาธิมาตั้งแต่วัยรุ่น ในช่วงที่ท่านเรียนอยู่ชั้นมัธยมที่โรงเรียนวิสุทธรังสี จังหวัดกาญจนบุรีนั้น ความที่ท่านเป็นนักอ่านหนังสือตัวยง รักการอ่านหนังสือเป็นชีวิตจิตใจ อ่านดะไปหมดทุกประเภท กล่าวได้ว่าหนังสือในห้องสมุดประจำจังหวัดมีเท่าไหร่ ก็ล้วนผ่านตาท่านมาแล้วทุกเล่ม หนังสือที่ท่านสนใจมากเป็นพิเศษ ก็คือหนังสือเกี่ยวกับการฝึกสมาธิ โดยเฉพาะวิธีการฝึกสมาธิในคัมภีร์วิสุทธิมรรค คัมภีร์โบราณซึ่งรจนาโดยพระพุทธโฆษาจารย์ หลังจากอ่านคัมภีร์นี้แล้วทำให้ท่านอยากฝึกสมาธิอย่างมาก และเมื่อฝึกด้วยตัวเองไม่ได้ผล จึงต้องดั้นด้นแสวงหาอาจารย์สอนสมาธิ แต่เจ้ากรรม หาไปหามา บังเอิญไปพบอาจารย์ที่ฝึกสมาธิเพื่อประโยชน์ทางอิทธิฤทธิ์เข้าก่อน ก็เลยทำให้ท่านหลงทางไปช่วงหนึ่ง ไปฝึกวิชาหนังเหนียว รูดโซ่ ลุยไฟ สะเดาะกลอน สารพัด ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าวิชาที่ฝึกอยู่นั้นเป็นวิชามาร หลงผิดคิดว่าเป็นวิชาพระ อย่างไรก็ดี สิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจท่านอยู่ตลอดเวลา ก็คือความสนใจใคร่รู้เรื่องนรกสวรรค์ ดังนั้นแม้จะได้ร่ำเรียนวิชาที่ทำให้มีอิทธิฤทธิ์มามากเพียงใด แต่วิชาเหล่านี้ก็ไม่สามารถดับความกระหายใคร่รู้เรื่องนรกสวรรค์ได้เลย ท่านจึงยังคงเสาะแสวงหาผู้รู้ในเรื่องนี้เรื่อยมา บางครั้งถึงกับดั้นด้นไปตามป่าตามเขา ไปฝึกสมาธิกับพระเกจิอาจารย์ต่างๆ พอมีโอกาสมักจะซักไซ้ไต่ถามเรื่องนรกสวรรค์ แทบทุกครั้งไป แต่ก็ยังไม่เคยได้รับคำตอบที่ชัดเจนถูกใจเลยสักครั้งเดียว บางท่านถึงจะบอกว่านรกสวรรค์มีจริง เทวดานางฟ้ามีจริง แต่ก็เป็นเพียงความเชื่อตามที่เคยศึกษามา ยังไม่กล้ายืนยันว่าเคยเห็นหรือเคยไปมาแล้วสักราย เมื่อเส้นทางบุญยังไม่เปิด ท่านก็เลยหมกมุ่น คึกคะนองอยู่กับเรื่องหนังเหนียว รูดโซ่ ลุยไฟ ไปอีกระยะหนึ่ง ตามประสาวัยรุ่น จนกระทั่งจบจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแล้ว ไปศึกษาต่อที่คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2503
ขอพระพ่อเปี่ยมล้นบุญบารมี